สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะอาสาสมัครทหารพรานชุดรักษาความปลอดภัยครูได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองนายจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดในจังหวัดปัตตานีค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสไปติดตามการขยายผลทุ่งยางแดงโมเดลค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามการขยายผลทุ่งยางแดงโมเดลพร้อมเปิดเผยว่าพอใจกับโครงการทุ่งยางแดงโมเดลที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะจะใช้งบประมาณกว่า สองหมื่น ล้านบาทสร้างทุ่งยางแดงโมเดลให้ครอบคลุม สามสิบเจ็ด อำเภอในพื้นที่ สาม จังหวัดและ สี่ อำเภอของจังหวัดนราธิวาส ของจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมกับขอให้ทุกฝ่ายนั้นเร่งดำเนินการสร้างถนน สามสิบเจ็ด สายในพื้นที่เพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่วนการเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะจะนำเรื่องการพูดคุยสันติสุขไปร่วมหารือกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียด้วยหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรก็บอกว่าการพูดคุยสันติสุขยังคงเดินหน้าต่อไปแต่จะเริ่มได้เมื่อใดก็ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนค่ะขณะที่จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดริมถนนสาย สี่ศูนย์หกศูนย์ สายบุรีกระเพาะพื้นที่บ้านอูแตบือลาแมอำเภอกระเพาะซึ่งเป็นเหตุให้อาสาสมัครทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่สามศูนย์ ชุดรักษาความปลอดภัยครูที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองนายคืออาสาสมัครทหารพรานมะชัยดีปูโป๊ะและอาสาสมัครทหารพรานมะยูโซจารงขณะนี้ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วค่ะ